ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาสอนกันนะครับก็คือเทคนิคในการเพิ่มนับยอดไลค์ของโพสต์ Facebook นะก็จะเป็นนะครับไลค์ของ account คนไทยนั่นเองตรงนี้คุณผู้ชมสามารถทำตามผมได้เลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับอ่าเว็บไซต์นี้ก็เข้ามากันง่ายๆเลยก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะในการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์กันได้เลยนะอ่าพอเข้ามาในลิงก์เรียบร้อยแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้กันไปเลยก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับตัวในการ อ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับเว็บไซต์ที่เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดติดตามนั่นเองนะครับอ่าส่วนคนที่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เขาจะลงชื่อใช้คนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อใช้กันไปได้เลยนะส่วนคนที่ยังไม่มีก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลยอ่าวิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆเลยนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะครับก็อ่าข้อมูลมาเลยก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตรงนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันดีๆทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมคลิกไปที่แชมป์เชฟโปรแกรมอนุมัติทุกครั้งด้วยนะแล้วกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google สามารถสมัครใช้งานด้วย Gmail Google ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยพอทำการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตัวนี้กันไปได้เลยส่วนคนที่สมัครใช้งาน Google ไปก็กดลงชื่อใช้ด้วย Google ด้านล่างตัวนี้กันไปได้เลยก็กดลงชื่อใช้มาเลยนะเอาพอทำการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับนี่เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เลือกใช้กันเลยนะครับอ่าตัวนี้ก็จะไปเลือกแพลตฟอร์มกันก่อนนะก็จะมีหลายแพลตฟอร์มเลยก็จะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลยตัวนี้ผมต้องการนะครับใช้แพลตฟอร์มของ Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ตัวนี้จากนั้นหมวดหมู่ตัวนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้กันเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับตรงนี้ผมเลือกที่หมวดหมู่นะเพิ่มถูกใจตรงนี้นะโพสต์รูปภาพคนไทยแท้มีตัวตนตรงนี้ก็เลือกไปเลยนะพรีเมียมตรงนี้นะก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นจะมีบริการตรงนี้ให้เราเลือกใช้หลายบริการกันเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับตัวนี้ผมจะเลือกใช้นะครับอ่าบริการตรงนี้นะเพิ่มถูกใจรูปโปรไฟล์คนไทยตรงนี้นะก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกันก็จะเป็นคำอธิบายหรือไม่เห็นความเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยต่อมาจะมีการมาลิงก์ก็คือไปลิงก์ของโพสต์มาก็ไป copy ลิงก์โพสต์มาเลยแล้วก็ลิงก์มาใส่ไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่การที่เพิ่มเข้าไปได้เลยตรงการสั่งห้าสิบก็ใส่ห้าสิบเข้าไปจากนั้นไปใช้ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลยบริการกดสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับแบบนี้เลยว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วทำขึ้นแบบนี้มาก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็สามารถตรวจสอบประวัติการซื้อได้เลยก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เอาละครับนั่นนี่เป็นหน้าประวัติการซื้อการสั่งซื้อจะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปตัวนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้เลยนะครับว่าลิงก์นี้ถูกถูกต้องหรือเปล่านะตัวนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์นะบอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับตัวนี้เว็บไซต์ก็จะดำเนินการให้เราตามเวลาที่เราเลือกไว้เลยนะกดจะรอสักครู่นะโอ้เว็บไซต์จะดำเนินการให้เรานะครับ อ่ะก็ระหว่างที่รอไว้ทำการผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆผมจะต่อเลย เมนูต่อมาจะเป็นเมนูเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยจะมีช่องสแกน คิว อาร์ Code โอนเงินแนบซิปอั่งเปา wallet เนี่ยก็สามารถทำตามตรงนี้กันได้เลย ต่อมาจะเป็นชิวเพย์นะชิวเพย์ก็จะเป็นการเติมเงินที่มีหลายช่องทางกันเลยก็คลิกตรงนี้นะจะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้กันเลยเห็นไหมจะมี TrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมด้วยหรือตู้เป็นเติมตรงนี้ด้วยก็สามารถเลือกใช้กันได้นะฮะ อ่าหรือว่าจะเป็นคริปโตตรงนี้คุณสามารถเลือกใช้กันได้นะจะมีนี่ครับอ่าใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้ในพวกบิตคอยน์นะครับอยู่ด้านล่างสามารถใช้กันได้เลยส่วนวิธีการในขั้นตอนการดำเนินการแต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามกันไปได้เลย ส่วนด้านขวามือตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินที่เราเติมเงินเข้ามาก็จะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นเติมเงินไปเมื่อไหร่ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้ก็ได้เลยหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตรงนี้ก็ได้เลยนะ จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้และสามารถเลือกดูกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยนะแถมยังได้นะครับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีกด้วยถ้า เพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้งานไซต์นะครับและทำการเติมเงินเข้ามานะส่วนด้านล่างนี้จะเป็นคำแนะนำในการแนะนำเพื่อนก็สามารถอ่านตัวนี้ให้เข้าใจกันเลย ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดนะครับบนมือถือได้นะสำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้เลยก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android เลยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ อ่ะครับส่วนเมนูต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินเพื่อแก้ไขกันได้เลยก็เข้าไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ครับก็คลิกเข้าไปเลยก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันได้เลยนะจะมีช่องทางตัวชื่อและช่องทางแอดไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลย เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราเพิ่มมาหรือยัง ตอนนี้ยอดไลค์ก็อยู่ที่หนึ่งก็สามารถกด refresh หน้าจอในครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์บริการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยัง เอาแล้วก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มมาเป็นห้าสิบหกเลยนะจากเดิมอยู่ที่หนึ่งไลค์เองนะตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าสิบหกไลค์เลยนะตัวนี้ถือเพิ่มขึ้นมาไวมากๆเลยนะตัวนี้เหมือนว่าจะมีการแถมด้วยนะตัวนี้ถ้ามันขึ้นมาเยอะเกินไปคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็เป็นการแถมของเว็บไซต์นั่นเองครับวิธีการเพิ่มยอดไลค์ก็ประมาณนี้นะครับก็ง่ายๆกันเลยนะก็สามารถเข้ามาทำตามกันได้เลยนะครับ อ่าส่วนลิงก์นี้อ่าส่วนเว็บไซต์นี้นะผมจะมาลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมสนใจที่ใช้งานเว็บไซต์นี้จะมาลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่เข้ามากันได้เลยนะ อ่ะส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ